สวัสดีครับ ผมอาจารย์ RONNAKRIT BURATEMEE สอนอยู่วิชาเอกประติมากรรม คณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงใหม่ครับ งานที่ใช้ในการแสดง ศิลปกรรม ของเจ็ดยอด ครั้งที่ สิบสาม นี้นะครับ ผมทำเป็นงานประติมากรรมโครงเหล็กนะครับ ในชื่อว่าไข นะครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Weak Heart Weak Key สองพันสิบหก นะครับ เป็นการต่อเนื่องของหัวข้อในการทำศิลปะเดิมของผมก็คือ กุญแจแห่งความสัมพันธ์ ซึ่งพูดถึงความสัมพันธ์ของคู่รักที่มีการเปิดและไขกันในตัวลูกกุญแจและแม่กุญแจ นะครับ บางบทบาทของความรู้สึกเราอาจจะไขกันไม่ได้ ต่อกันไม่ติด กุญแจนั้นอาจจะบิดผันจนเปิดไม่ออกหรือไขขาดไปเลยนะครับ การทำงานของชุดนี้ก็เลยใช้เป็นวัสดุที่เป็นโครงสร้างที่เป็นเหล็กเส้นแล้วก็เส้นทองแดงทองเหลืองนะครับ มาสร้างเป็นรูปของรูปหัวใจมนุษย์ และลูกกุญแจที่บิดผันนะครับ นะฮะ และมีการต่อเติมในโครงสร้างของดอกไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นดอกทองกวาวนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นตอนหน้าแล้งมาเป็น สัญญาบางอย่างในการบอกกล่าวถึงความรู้สึกภายในใจของของผมที่เป็นผู้ทำงานชุดนี้ออกมา ครับ ขอบคุณครับ